สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสู่ปู่สู่คนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพอกับสาวหน้าแม่น้องทู่ที่อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยพบพอกันในหน้าจอหน้ากล่องเนาะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงที่สาวหน้ามานั่งอยู่ในห่มห่มย่างห่มใหม่เพราะมันอากาศเย็นพี่น้อง ถ้าบ่อยู่ตามห่มใหม่วันนี้อากาศมันจะร้อนพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าร้อน ใดๆเนาะทั้งประเทศไทยหรือว่าทั้งต่างประเทศอยู่ ทั้งใดๆก็ตามเนาะพี่น้องอากาศร้อนบ่หนาวบ่ก็ฝนตกบ่ช่วงนี้พี่น้อง ทั้งสาวน้ำนี่ยังบ่ทันมีฝนฟ้าอากาศพี่น้องเอ้ยก็ยังถืออากาศว่าก็ยังถือว่าอากาศก็ยังร้อนอยู่ ก็ยังร้อนอบอ้าวอยู่หั่นนะแต่ว่าก็ยังคะแนนมาให้มาหน้าแบบนี้มันมีลมพี่น้องถ้านั่งในห่มใหม่บัดนี้เนี่ยแห้งแห้งลมเย็นฮะมึงในใบไม้เตียงแว่งๆอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวน้ำก็มีคลิป มีเรื่องเล่าวดีๆประสบการณ์ที่สาวน้ำได้ ไปอยู่ประเทศไทยนะพี่น้องมาเล่าสู่พี่สู่น้องเลยรับฟังรับชมไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะกาสาวน้ำก็ได้เคยไปทำงานอยู่ประเทศไทย แต่ตอนนี้นะสาวน้ำบ่ได้ไปแล้วเพราะว่าภาระ ก็ยังหลายอย่างน้องทุกที่ก็ยังน้อย แล้วก็ต้องได้ดูแลพ่อแม่นะก็อยากไปอยู่ได้พี่น้องเอ้ยก็คิดหอนคิดถึงได้เคยเฮ็ดเวียงเฮ็ดงานนะก็อยากอยากไปดินไปเที่ยวเพราะว่าเจ้านายเพิ่นก็ใจดีเด้พี่น้องเอ้ยกับสาวน้ำนะก็คิดหอนเพิ่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแห้งแล้วบ่ฮู้ว่าเพิ่น สบายดีบ่หั้นนะ ถ้ามีโอกาสสาวน้ำก็อยาก ขึ้นไปเที่ยวไปยามอยู่พี่น้องเอ้ยอยากไปอีกสักครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่า หลังจากที่เฮาลงมากะสนามลงมาก็ก่อนโควิดน้อยหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นมาก็มีโควิดโควิดแล้วก็ลงมาก็มาเฮ็ดบัตรพี่น้องเอ้ยกับตาโอดีนะลงมาทำบัตรสปอร์ตเพื่อจะขึ้นไปทำงานที่กรุงเทพแต่ว่าพอลงมาทำบัตรเรียบร้อยสั่งแล้วพอดีโควิดมาพอดีหั้นนะก็ได้บ่ได้ขึ้นไปจนเช้าคู่มื้อนี่พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านก็บ่ได้มีเวียกมีงานดอกก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาทำหัวทำสวนนี่แหละตามภาษาบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้สาวน้ำก็มีเรื่องเล่าวดีๆเนาะ <laughs> สิมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง อันสาวน้ำก็ได้เคยไปทำงานอยู่ประเทศไทยก็หลายฝ่าหลายปีพี่น้องเอ้ยก็มีเรื่องเล่าหลายๆอย่างประสบการณ์หลายๆอย่าง ที่สิมาเล่าสู่พี่น้องเลยรับส้มรับฟังไป จากปากสาวน้ำเองนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย คนไทยนะเป็นคนที่รักสัตว์มากๆเลยพี่น้องเอ้ยตามสาวน้ำไปอยู่น้ำเพิ่นแล้วก็แล้วเป็นคนเป็นคนเลี้ยงเองได้พี่น้องเอ้ยคนไทยนะเพิ่นมัก หักม้าได้พี่น้องเอ้ยหักสุนัขนะคันว่าอันนี้ก็เป็นสุนัข คันว่าทางบ้านสาวน้ำก็เอิ้นม้านะมันสิเป็น คำแบบ บ่สุภาพปานใดถ้าเอิ้นม้านะพี่น้องแต่ทางไทยเพิ่นก็สิเป็นเอิ้นสุนัขนะกะสาวน้ำไปทำงานอยู่ประเทศไทยกะกับหมู่น่ะไปทำงานบ้านพี่น้องกับหมู่น่ะไปยิ่งน้ำกันน่ะประมาณ สามสี่ คน ก็สิมีหลายตำแหน่งเด้พี่น้องเอ้ย กะผู้หนึ่งก็สิเป็นคนถูบ้านกวาดบ้านถูบ้าน อีกคนหนึ่งก็สิเป็น ตื่นมาแล้วจัดเครื่องใส่บาตรพี่น้องจัดจัดเครื่องใส่บาตรแล้วก็ เก็บดอกไม้ไปไหว้พระ ไหว้พระเพราะว่าคนไทยเพิ่นนี่จะชอบ เฮ็ดเฮือนนะเพิ่นสิมักเฮ็ดอีกห้องหนึงพี่น้องแบบว่า เอาผ้าเฮ็ดเป็นหิ้งผ้าหลายๆผ้านะเพิ่นจะไหว้ส่วนนั้นเพิ่นสิไหว้พระในเฮือน ถ้าบ่ บ่จำเป็นเพิ่นจะบ่ออกไปไหว้อยู่ข้างนอก ตามสาวน้ำได้ไปเห็นเองนะพี่น้องเอ้ยว่าสาวน้ำนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ ทำหน้าที่นี่ ก็ถือว่าสาวน้ำโชคดีได้พี่น้องเอ้ยมีเจ้านายฮัก แววบ่ให้เฮ็ดงานที่มันเหนื่อยเกินไปนะ งานนี่มันก็สิมีงาน ทางเฮือนเพิ่นก็มันเป็นเฮือนหลังใหญ่เด้พี่น้องเพิ่นก็สิมีผู้ชายแหน่ผู้ชายนี่เพิ่นสิให้เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนแบบว่าเสียหญ้าเสียโยปัดเลือนบ้านเลือนเฮือน ถ้าแม่หญิงนี่ก็สิแบ่งตำแหน่งกัน ผู้ทูเฮือนทูอีสานซักเครื่องซักแพรกับตำแหน่งหนึ่งพี่น้องเป็นแม่ครัวอีกกะกับผู้หนึ่งอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะตื่นมาก็ต้องจัด เครื่องใส่บาตรแล้วก็เก็บดอกไม้ไปไหว้พระทุกๆวัน ก็คือสาวน้ำได้รับตำแหน่งตัวนั้น แล้วก็ตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งนี่จะเป็นเลี้ยงม้าพี่น้องว่าคนไทยเพิ่นรักม้าฮักม้าแห้งพี่น้องเอ้ยสาวน้ำก็ยังงงว่ามันเป็นแค่มันเป็นแค่สัตว์ สัตว์ที่เฮาเลี้ยงเป็นหยังเพิ่นจึงฮัก ขนาดนั้นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นฮักแบบ ซ้ำคนเลยเลยพี่น้องเอ้ย แบบว่าหลังจากที่สาวน้ำได้เฮ็ด เวียก สาวน้ำแล้วนะ หนึ่งอาทิตย์นะจะอาบมาน้ำให้ม้านะสองครั้ง ม้าในเฮือนเจสาวน้ำที่สาวน้ำไปทำงานบ้านนะมีอยู่สิบ สิบสี่สิบห้าตัวพุ่นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นกะอาหารการกินมันก็หรูหราอาหารหมานะพี่น้อง กะบ่แม่นว่ามาเปรียบเทียบใส่อันคือบ้านสาวน้ำสันสาวเนาะพี่น้อง ปิ้งไก่พันธุ์นี่นะโค้งหนึ่งนี่เพิ่นสิเอามาปิ้งขายไหลละสองสามปิ้งพุ่นนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยู่ไทยน่ะ โค้งไก่พันธุ์นี่เพิ่นเอามาเป็นอาหารหมาสุนัขหั้นนะพี่น้อง คือทุกๆทิศนะเจสาวน้ำหรือว่าเจ้านายสาวน้ำนะ เพิ่นจะออกไปซื้อออกไปโลตัสหรือว่าไปห้าง ไปซื้ออาหารมาไว้ให้หมาสิเป็นโค้งไก่พี่น้องโค้งไก่พันธุ์ซื้อมาเป็นถุงถุงถุงเทื่อละเศร้าสามสิบกิโล มาแล้วก็มาฝักฝักพี่น้องสาวน้ำก็มาทำการฝัก ซอยเพิ่นหั่นแหละเพราะว่างานมันก็อยู่หมองเดียวถึงสิบ่แม่นหน้าที่เฮาแต่เฮาก็เฮ็ดซอยกันหั้นนะพี่น้องก็มาฝักไว้เป็นถุงเป็นถุงไว้ว่าทุกๆมื้อนี่ต้องตื่นมาต้มข้าวให้หมาพี่น้องเอ้ย ต้มเทื่อละกะมังมักใหญ่ได้พี่น้องต้มเทื่อละกะมังมักใหญ่เลย พอหมามันหลายหั้นนะ อาหารหมาน่ะ จนสิซ้ำอาหารคนว่าซั่นซากันคือทางเฮานี่ก็ว่าซื้อมาหลายแบบนั้นก็ต้องได้เฮ็ดกินหลายค่ะแต่ว่าทั้งประเทศไทยทั้งหม่องสาวน้ำเฮ็ดงานน่ะ มันเป็นอาหารหมาพี่น้อง แม่นว่าสาวน้ำดูถูกเด้อพี่น้องเพราะว่าสาวน้ำก็เว้าเรื่องจริงที่ได้ไปเห็นได้ไปเจอมาแล้วก็ได้ไปเลี้ยงหมา เลี้ยงสุนัขขอโทษขออภัยถ้าเว้า คำหยาบออกไปเนาะเพราะว่าทั้งบ้านสนามเอิ้นแบบนี้นะเอิ้นสุนัขเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยฟักแบบว่าเป็นโค้งเป็ดบองสีในทั้งไทยเพิ่นน่ะสิ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวจังซี่น่ะหลายเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเป็ดอีสังนี่แหละโค้งเป็ดโค้งอีสังนี่เพิ่นก็สิไปเอามาจากร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะเป็นโค้งน่ะเอามาให้สุนัขนะพี่น้องเอามาฝากฝากแล้วตื่นตื่นตื่นเช้ามากก็เฮาก็สิ ตื่นมาแต่เลิกๆอันดับแรกก็แม่นต้องหุงข้าวให้ ให้สุนัขน่ะก่อนพี่น้องเธอละกะมังมักใหญ่เขานี่ ระรับ สามสี่ถ้วยผู้ใดแล้วก็ใส่โครงไก่ลงไปแล้วก็พี่น้องใส่เกลือลงไปจักหน่อยให้มันมันแสบ พอต้มแล้วอีสังแล้วนี่ตอนเช้านี่จะให้ทุกๆทุกๆสองมื้อพี่น้องหรือว่าสองคาบตอนเช้านี่จะให้เทื่อหนึ่งตอนแรกอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็ทุกๆสองอาทิตย์ทุกๆอาทิตย์จะละอาบน้ำให้ สองครั้งพี่น้อง ม้านี่ม้าเพิ่นน่ะงามได้พี่น้องเอ้ยบ่คือบ่คือทั้งม้าบ่คือทั้งสุนัขบ้านเฮาโอ้ยสนามก็ติดเอิ้นแบบนี้เนาะ อันมันก็สิงามนะพี่น้องแบบพ้นนี่ปุ้ยปุ้ยม้าทุกโตนี่เพิ่นมีชื่อให้คู่โตแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือม้าสี่สิบสี่สิบห้าโตเพิ่นก็ก็มีชื่อแต่ว่าสนามก็จื้อบ่ได้เนาะก็สิมีชื่อปุ้มปุ้ยแล้วก็ชื่อ <laughs> ชื่อหยังนะชื่อ อีสังแหละสนามก็ลืมแล้วเพราะว่าหลายปีแล้วพี่น้องสนามได้ไปเลี้ยงมานะ เพิ่นก็เอาใจใส่ดูแลเลยพี่น้อง อาบน้ำนี่ก็ต้องมีน้ำยาอาบให้คักแน่พี่น้องน้ำยาอาบให้นะก็หอมหอมเลยพี่น้องเอ้ยอาบน้ำไม่ว่ากงนี่ก็ต้องทำความสะอาดทุกๆอาทิตย์เลยอาทิตย์ละสองเทื่อ แล้วก็มีมือหนึ่งพี่น้อง ม้า สุนัขนะพี่น้อง เลยทำการป่วยว่ามันเฒ่าแล้วพี่น้องมันเฒ่าแล้วมันป่วยนะแล้ว อันเจ้านายสาวน้ำนะให้น้ำพี่น้องเอ้ย ให้น้ำยานมันตายยานมัน เสียชีวิต แล้วก็เลยปลุกสาวน้ำนะแต่ตีสองพามันไปห้องหมอพี่น้องพาสุนัขนะไปห้องหมอ สาวน้ำมา คือแพงแท้สาวน้ำนะเลยถามมาเป็นหยังคือแพงแท้นะแบบว่าเพิ่นเพิ่นหักหักในแบบเพิ่นนั่นแหละเพิ่นหักสัตว์นะพี่น้องเอ้ยกับบุตี้เพิ่นแหละเนาะ ว่าคนไทยเพิ่นก็เป็นคนใจดีกับกับทุกๆคนบ่ว่าสิเป็นคนเป็นสัตว์เพิ่นก็หัก สาวน้ำก็ได้ไป โรงพยาบาล แห่งหนึ่งแต่ว่าสาวน้ำก็บ่บ่ฮู้ว่าโรงพยาบาลหยังแต่ว่าสิเป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาลสัตว์พี่น้องเอ้ยสาวน้ำก็ได้ไปตอนตีสอง พาไปแบบว่าคล้ายๆกับนิ้วตีนมัน แบบว่ามันเฒ่าแล้วนะพี่น้องเพิ่นว่าว่ามันสิเป็นอัมพาตจังซี่นะ พอเขาไปในโรงพยาบาลน่ะป๊าดเตอพี่น้องเอ้ยเขาไปในห้องหมออะไรโรงพยาบาลเขาเอิ้นห้องหมอเลยเพราะว่าบ้านซะนะเอิ้นห้องหมอ เขาไปแล้ว ขนาดห้องบานสัตว์นะพี่น้องห้องหมอสัตว์นะ ยัง ใหญ่โตมโหฬารแห่งเพิ่นเท่าไรสั่น อันมีลิฟต์ขึ้นพร้อมเลยพี่น้องเอ้ยมีลิฟต์นะ แล้วสุนัขนะมันหนักพี่น้องเอ้ยสาวน้ำก็ไปสองคนกับหมู่ไปโจมมันมันหนักแล้วแค่แน่แต่มีรถ รถแบบว่าใส่ หานะพี่น้อง สาวน้ำก็เอารถนะมาใส่แล้วก็ย่อใส่เข้าไปในลิฟต์มันจะมีสัตว์หนึ่งสัตว์สองสัตว์สามสัตว์สี่สัตว์ห้าเราสิมีแต่ละสัตว์ว่าสัตว์นี่เป็นสัตว์สุนัขสัตว์นี่สัตว์แมวสัตว์นี่สัตว์ก็สิมีหลายสัตว์สาวน้ำก็ได้เข้าไป แล้วก็เอาขึ้นลิฟต์ขึ้นไปแล้วก็เข้าไปในห้อง หมอเพิ่นก็บอกว่ามาสุนัขตัวนี้นะมันมันเฒ่าแล้วเพิ่นว่ามันสิเกิดเป็นอัมพาตไล่ ก็ ต้องได้รับความดูแลแบบ เอาใจใส่ใกล้ชิดต้องทำการบำบัดบำบัดคือคนให้พี่น้องเป็นอัมพาตก็ต้องบำบัด ก็เลยทำการบำบัด หลังจากที่เจ้านายสาวน้ำได้ยินว่ามันสิเป็นอัมพาตเพิ่นก็น้ำตาออกพี่น้อง แบบว่า หาวิธีให้รักษามันให้ได้เพิ่นบอกนะพี่น้อง หมอเพิ่นก็ดูแลเต็มที่พี่น้องแต่ว่าห้อง ห้องหมอเพิ่นน่ะใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยขนาดห้องหมอสัตว์นะยังมีเป็นสิบสิบสันนะพี่น้องแบบ ยิ่งใหญ่อลังการอีดีสาวน้ำได้ไปเห็นนะ พอหลังจากนั้นสาวน้ำก็ต้องได้ บำบัดกลับมาบ้านแล้ว ทุกๆเสาร์ทุกๆแรงสาวน้ำก็เลยบำบัดหมาเออสุนัขแหละพี่น้องเอ้ยโอ้ยเว้าพิษอยู่หันเนาะ แต่บำบัดเพราะว่า เพิ่นก็เอาดูแลใจใส่เป็นอย่างดีนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเพิ่นรักสัตว์ทันเด้เจ้านายสาวน้ำเพิ่นก็ บอกว่า อันดูแล สาวน้ำว่าคือดูแลเอาใจใส่ดีแท้บำบัดคือคนนี่ทุกๆทุกๆเช้าทุกๆเย็นเพิ่นก็สิเอิ้นสาวน้ำมาบำบำบัดมาทำกรรมบำบัดก็คือให้เพิ่นแอบย่างพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นอัมพาตเพิ่นย่างบ่ได้ ก็แอบเพิ่นย่าง ก็คือเอาแพนะพี่น้องเอาแพซี่ใหญ่ๆเนี่ยมาสวนใส่ท้องเพิ่นนะแล้วก็ลึงขึ้นทั้งสองข้างคอยให้เพิ่นย่างบำบัดทุกๆมื้อ จนสุนัขตัวนั้นได้กลับมาย่างได้อีกครั้งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวน้ำเป็นคนบำบัด บำบัดกับหมู่แล้วก็กับกับเจ้านายสาวน้ำเองเพิ่นก็ซอยกัน เวลาเอาเขากงสิเพิ่นก็จะทำแผลให้เพราะมันมีเพิ่นผ่าตัดได้พี่น้องเพิ่นได้ผ่าตัดในขา เจ้านายสาวน้ำอ่ะเพิ่นก็โอ้สาวน้ำเห็นว่าเป็นหยังคนไทยเพิ่นคือคือหลักหักสัตว์แท้แบบว่าเอาใจใส่อย่างดีแบบว่า สื่อแบบว่าต้องมีหลายขั้นตอนแบบว่าเพิ่นต้องเช็ดน้ำเกลือก่อนก่อนสิท่านแพ้นี่เพิ่นก็บอกสาวน้ำว่าต้อง ใส่ถุงมือคักแน่แล้วก็ เอาน้ำเกลือนะเซตก่อนแต่จังใส่ยาลงไปแล้วจังเอาผ้าพันแผลน่ะพันจนสุนัขตัวนั้นน่ะกลับมาย่างได้อีกครั้งหนึ่งพี่น้องหลังจากที่สิ้นเจ้านายสาวน้ำก็สิ้นหวังไปแล้วว่า มันจะกลับมาเลื่อนบ่ไหลอีกแล้ว แต่ว่ามันก็กลับมาเลื่อนได้อีกครั้งหนึ่งว่าสาวน้ำก็ซอยกันดูแล สุนัขตัวนั้นพี่น้องเอ้ยสาวน้ำได้เห็นแล้วก็อู้ ซาบซึ้งในน้ำใจของเจ้านายสาวน้ำหั้นนะพี่น้องเพราะเพิ่นเป็นคนรักรักฮักสัตว์มากๆเลยว่าสิเป็นแมวบอเป็นสุนัขบอสินะเพิ่นก็ได้ฮักเอาใจใส่หั้นนะแบบว่า ฮักหั้นนะพี่น้องเอ้ยถึงมันสิเป็นสุนัขแต่ว่าเพิ่นก็รัก รักษาดูแลอย่างดีหั้นนะเวลาเป็นหันเป็นนี้น้อยหนึงเพิ่นก็ดูว่าสิเป็นเลิกเลื่อนเที่ยงคืนสิเพิ่นก็ต้องได้ไปพี่น้องเอ้ยเที่ยงคืนก็ไปตีสองก็ได้ไปได้ คันคือเฮานี่ก็ คือสิบ่อั่น เฮ็ดถึงปานนั้นหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็ฮักอยู่แต่ว่าก็บ่บ่ได้ถึงขั้นว่าสิพาไปหาหมัดหาหมอหั้นนะพี่น้องเอ้ยฮักก็แต่ว่าฮักแบบแบบต่างกัน คือทั้งบ้านเฮาเลี้ยงก็สิเลี้ยงแบบกินข้าวธรรมดาคือทั้งเพิ่นเลี้ยงก็สิต่างกับทั้งเฮาแน่หั้นนะพี่น้องเพิ่นก็สิเลี้ยงไว้ว่าให้กินดีอยู่ดี แบบกินอาหารก็ต้องได้กินต้มใส่ใส่ไก่ใส่เป็ดแบบนี้หั้นนะมันคือโครงไก่แบบนะสาวน้ำคือเห็นว่าอู้หลายปานนั้นนะเอามาบ้านข่อยเนี่ยแช่ตู้เย็นไว้ปิ้งกินไงทอดกินเฮ็ดได้กินก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นหักซื้อมาให้ สุนัขเพิ่นนะว่าเพิ่นต้องให้กินอาหารดีๆ ที่มีสุขภาพ เนาะ ก็พอสนานแล้วสาวน้ำเลยไปเห็นไปเจอมาก็เลยได้มาเล่าประสบการณ์ ให้พี่ให้น้องได้ฟังเนาะ ว่าคนไทยเพิ่นเป็นคนที่ฮักสัตว์มาก ๆ เลย ที่สาวน้ำได้เห็นได้เจอมาแบบว่า อันดูแลเอาใจใส่อย่างดีซ้ำกับคนพุ่นนะพี่น้องเอ้ยซ้ำกับคนแบบว่า เป็นเป็นสุนัขแต่แท้ เลยเกิดอยู่ประเทศไทยนะพูดใจดีกะก็ดีได้พี่น้องเอ้ยแบบว่า เพิ่นดูแลเอาใจใส่ดีขนาดเลยนะพี่น้องเอ้ย แบบสาวน้ำก็ได้ ก็ได้ไปเลี้ยงมานะพี่น้องเอ้ยแล้วไปเลี้ยงแล้วก็ละได้ไปเห็นน้ำใจ ของเจ้านายสาวน้ำหั้นนะเพราะว่าถ้ามีโอกาสสาวน้ำ ได้ไปก็อยากไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ใจดีเด้มือสาวน้ำสิออกจากเพิ่นออกจากโอ้ยขอโทษขอไปมันยังเขาหูดัง มือสาวน้ำสิได้ออกจากเพิ่นเพิ่นก็ ให้เงินพี่น้องก็ให้เงินสาวน้ำ เงินเดือนสาวน้ำนะหมื่นหนึ่งพี่น้องเพิ่นให้อีกหมื่นหนึ่ง แล้วก็ลูกชายเพิ่นให้สาวน้ำอีกสามพันบาทพี่น้อง แล้วก็ลูกสาวเพิ่นก็ให้เครื่องสำอางสาวน้ำแหละเพราะว่าเพิ่นเป็นแม่หญิงเนาะก็สิมีเครื่องสำอางเพิ่นตุ่มหูครีมทาหน้าทาผิว ก็ถือว่าเพิ่นใจดีสุดยอดพี่น้องเอ้ยสาวน้ำก็บ่ลืมบุญคุณที่ไปอยู่น้ำเพิ่น ไล่ใส่หนี้ใส่สิน ได้หลายอย่างก็เพราะไปอยู่ประเทศไทยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยสาวน้ำก็เลยปลดหนี้ปลดสินก็จนแล้วหลังจากที่เป็นหนี้เป็นสินจน เลยหนีจากบ้านจากเมืองไปสู่งานในประเทศไทยสาวน้ำก็ไปสู่เท่าไรปี แล้วก็ได้ไปเจอคนดีๆ ไปเจอเจ้านายที่ดีแล้วฮักแพงสาวน้ำคือลูกเนี่ยขณะสาวน้ำอยากออกเที่ยวกลางค่ำไปหันไปนี่เพิ่นก็ยังบ่ให้ไปเพิ่นก็บอกสาวน้ำว่า สาวน้ำมาแต่ไกลฮักแพงคือลูกสาวสาวน้ำก็เป็นคนผู้หนึ่งที่โชคดีเนาะพี่น้องเนาะทุกๆคนนะที่ไปทำงานอยู่ประเทศไทยนะถ้ามีเจ้านายฮักเจ้านายแพงนะก็ถือว่าโชคดีได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพื่อสิมีคนมาฮักมาแพงเฮาหั่นนะมันก็ บ่แม่นสิเรื่องง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยสาวน้ำก็เราประสบการณ์ดีๆเรื่องเล่าวดีๆ ที่สาวน้ำเนี่ยไป พบไปเจอมาเนาะพี่น้องเนาะว่าคนไทยเพิ่นนี่เป็นคนมีน้ำใจใจดีสุดยอดแล้วก็รักสัตว์มากๆพี่น้องเอ้ย ก็โอเค พี่น้องโอเคถ้าสาวน้ำเว้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อติเตียนมาไหลแต่บ่ให้แห้งจะได้ก็เป็นกำลังใจให้สาวน้ำคือเก่า ก็กดไลค์กดแชร์ให้นะพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวน้ำจะไหล ลงไปในสองนี้พี่น้องเอ้ยขอตัวลาไปก่อน